ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางความฝันของคุณยายน้อยร้อยล้านนะคะเพิ่นฝันดีคักนะคะ ฝันว่าน้องชายตายแล้วขนปลามาให้เต็มบ้านนะคะ จะเป็นเลขบ้านตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
เออ
ว่าอยากโทรเอาสเก็ตข้าวมาออกกันเนาะว่าแม่ยายฟ้อนตั้งแต่ว่าแม่ยายน้อยร้อยล้านก็เต้นคักแต่ว่า
เออ เอาใจดำนี่แหละยายดำก็เต้นมา
แม่ดำก็เต้นอยู่นี่เนาะแม่
เออ เดี๋ยวมาเต้นนำกัน
ก็ได้ใจบัดมื้อนั้นยังบ่คักมื้อใส่ชุดกระโปรงนักเรียนแหม
เออ
แม่ผู้ใดหากับชุดนักเรียนมาให้ยาย
กระโปรงอะมันเขามันหน้าหมดเกือบไก่กูให้ยาใส่
มักม่วนเหมือนเด้เฮียนนี่นาง
ยาก็ใส่ไปเลย
ดีแล้วดีแล้วจังอยู่น้ำลูกน้ำหลานโดนๆเนาะ
ยาก็ใส่เลย อัน
คันจังบ่โศกบ่เศร้า
เดี๋ยวแม่สิบอกให้ฟังเรื่องฝันเนาะ
ฝันบ่เอาเว้าให้ FC ฟังนำเลยจังบ่ได้ตั้งกล้องหลายเที่ย
เออ
เว้า
แม่ฝันมือ สองสามมือนั่นแหละฝันว่าน้องชายอยู่บ้านกับแม่ที่มันตายนั่น
จ้าจ้า นาเขียวคือนาอ๋อนาเขียว
นายเขียวนั่นแหละนายเขียวน่ะเออ
เพิ่นตายได้เป็นปี2ปีแล้ว
ตายไปเออ นั่นแหละแม่ยายเลยไปแล้วเพิ่นผู้มาส่งเพิ่นเป็นแม่ยายผ้ากับแม่ยายพุ่มเพิ่นเป็นแม่เฒ่าเพิ่นหมดซุคนนี่มาส่ง
จ้า
เป็นทางเก่าๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆบาดนี้มาฮอดเฮียน เล่าละอัน แก้ป่า แก้ป่าเสื้อรถไถรถไถคันเก่าๆนั่นล่ะแล้วว่าคอยขับรถไถแล้วแต่ว่าเราขับแต่รถไถมาส่งเอาป่ามาส่ง มาส่งก็ไปส่งที่บ้านพุ่นละบ้านเลขที่49
คือรู้บ้านเลขที่เพิ่นบ้านเลขที่น้องไผ่น้อง
บ่นี่บ้านเลขที่ย่านี่ดิ คนมาพี่
อ๋อเอามาพี่
เออคนมาพี่ เออ
คือฝันดีแท้
เออบ้านเลขที่49บาทนี่บัดมาฮอดเฮียนขนปลาลุง ปลามันแบ่งสี่จุมีแต่ปลาตาย
ปลาตาย
ปลาตาย
ปลาหยัง
ปลาขาวปลาอย่างนี้มันสุปลาจะตายกองอยู่สี่จ่องกองไว้เลย อันเมียเพิ่นพูดมาปั่น
อืม จ้า
นั่นแหละเอ้าพี่ว่าขั้นฝันเห็นคักปานนี้ปันปุ่นคือฝันเห็นเราคักจังซั่นนี่
ถ้าเพิ่นตายมาหัวตาฝันเห็นเพิ่นนี่บ่
โอ้ยฝันดูโพดเลี้ยงฝันนั่นแต่ว่าฝันมันก็มันแปลกว่าเพิ่นแก้ปลามาให้นี่ล่ะ
อันฝันเห็นเพิ่นยามใดมันออกอายุบ่
อัน
ตอนเพิ่นตายอายุเขาใด
อายุ เพิ่น50 45ปีที่เดือน54ก่อน
อืม
54ยายเคยถืออยู่แล้วตายตายพอดียายไปอยู่พุ่นไปซื้ออายุแล้ว54ถือเลยบัดนั้น
อายุเพิ่น 54
54เออเพิ่นตายอายุหาเพิ่นที่54แล้วก็ฝันอันฝันจังซี่บัดนี้
อืม
ก็เลยเมื่อคืนนี่มานอนก่อนจะแจ้งฝันว่าเขาเรียกน้อยมาให้
เดี๋ยวลำเลียงก่อน
เออ
ฝันว่าน้องชาย
เออ
คนที่ตายเนี่ยอายุ54นี่ขนปลามาให้อยู่บ้านหลังนี้
เออเอออยู่บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้
บ้านเลขที่
49
49
เออ
เลขบ้าน 49
เออ
บัดนี้ยายเขียนเลข49ไว้บ่ยายจังเสี่ยงฝันว่าคนเอาลูกมาให้เด็กน้อยมาให้
บ่ได้เขียนหยังจังแนวเลย
เอ้าบ่ได้เขียนเลขไว้ฝันว่าคนเอาลูกมาให้
บ่ มื้อคืนนี่ฝันน่ะฝันมื้อคืนอีกดินี่
เอาเด็กน้อยมาให้
อันเด็กน้อยมาให้มื้อคืนนอนกอดเอาเลย
เอาคือฝันดีแท้
นั่นแหละ
ตีว่าจังไดบัดนี้เอาเด็กน้อยมาให้
เอ้า ก็สิว่า41หรือ49หรือหยังซั่นผู้เฒ่า
อ๋อ41กับ49
เออผู้เฒ่ามาเป็นผู้เฒ่ากับเด็กน้อยกับผู้หนึ่งเขาก็อุ้มเลยนอนอุ้มเลยเมื่อคืนนี้ก่อนที่แกล้งที่ฝันนี่ ก่อนที่แกล้ง
ตี41หรือ บ่แม่น49นะยายมันต้องเป็น41กับ91ตัวยายเฒ่าแหม
เออ ก็สิอยู่ซั่นเออตีเอาฝันจังซี่ล่ะ
เป็น 41กับ91ตัว
เออ
ฝันดีให้เนาะ
เออก็ยังว่าเอาว่าคือฝันจังซี่วะ
เอามานอนข้างเลยบ่
เออนอนกอดเอาเลยล่ะเมื่อคืนนี่ก่อนที่แกล้งซ้ำฝัน
คันมันซื้อเลขไว้นี่เลขเข้าครับ
ก็สิแม่นตัวยา
ได้ซื้อไว้จักโตไป
บ่ยังยาบ่ซื้อเลขจักจะถามมัน ยาบ่ซื้อจักเลขมีแต่ฝันบ่ซื้อจักเที่ย
ฝันอย่างเดียวไม่ซื้อ ฟังเด้อพี่น้องแม่น้อยว่าแม่น้อยบ่ซื้อ
เออบ่ซื้อเลขจักเที่ย
ยายน้อยร้อยล้านเพิ่นว่าเพิ่นบ่ซื้อเพิ่นมีหน้าที่ฝัน
เออ มีแต่ฝันให้เขาซื้อๆ
ฝันให้เจเดือนซื้อ
นี่ล่ะเอ้า ก็คงแม่เพิ่นเอ้า
เอาเด็กน้อยมาให้เนาะ
ป๊าดคือฝันดีแต่ว่าเด็กน้อยผู้เดียวเด็กน้อยมาให้ทางอุ้มเอาเลยไหมอุ้มเอานอนอุ้มเอาเลยเมื่อคืนนี่ไหม
เด็ กน้อยน้อยส่ำใด
เด็กน้อยๆไอ้สิบางประมาณอยู่บางปีนึงนี่แหละเบิ่งแล้วก็เลย
คือฝันดีคักแต่
เออว่าแม่นบ่ทันใหญ่เด้ปีนึงนี่แหละพอกอดดีๆนี่ล่ะกอดเอาเลยไหม
เลขอยู่ในนี่มี54มี49 41 91ยายน้อยมักตัวใดหลายกว่าหมู่น่ะตัวใดเป็นตาได้เฮเนี่ย
โอ้ยก็มัก ก็เพิ่นมักก็มักกับสองตัวซ้ำกันเลยนี่ นี่อัน41กับ49นี่มักซ้ำกันเลย
แม่คือสิมักถือโตแท้บัดนี้
เออ <laughs> มักสองตัวนี่ล่ะ
<laughs> มักขึ้นหูพี่น้องเพิ่นว่าเลขหลายๆอยู่นี่เพิ่นมัก49กับ
เออ เออ เออ
41มักคือกันกับนนทิยาเลยพี่น้อง คุณยายน้อยร้อยล้านนี่เพิ่นฝันว่าน้องชายตายหลายปีแล้วนะคะตอนตายอายุ54ปีขนปลามาให้เฮ็ดเป็นสิกองไว้นะคะ
เออ
เอามาให้อยู่บ้านหลังพูนบ้านยายน้อยจะมีบ้านสองหลังบ้านข้างในเป็นบ้านเลขที่49นะคะ
เออ
หลังจากนั้นเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่ามีคนเอาเด็กน้อยมาให้นอนเคียงกันกับนอนเคียงข้างยายน้อยเลยเพิ่นตี91กับ41นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เพิ่นว่าเพิ่นมัก49กับ41พี่น้อง
อืม
FC พิจารณานะคะหรือผู้ใดตีได้หลายก็นี่ก็คอมเมนต์เด้อค่ะยายน้อยตีได้ซ้ำนี้นนทิยาก็ตีได้ซ้ำนี้นะคะเขาจะตีเฉพาะเลข3โตบ่ตีแค่2โตนะคะ
เออ
เด็กน้อยนอนเคียงข้าง
อืม
ก็ตีได้ผู้เฒ่ากับเก้าเนาะเด็กน้อยกับหนึ่ง
เออก็กอดเอาเลยกอดอุ้มเอาเลยมัน
ถ้าตีแบบนึงคุณยายน้อยเป็นผู้หญิงก็เป็น41 เนาะ
อืมเป็นสี่ก็ได้เป็นเก้าก็ได้
โอ้ยค่ะมันซื้อเลขไว้นึกว่าเลขเขาแล้วอันนี้บ่ได้ซื้อเนาะมีหน้าที่ฝันอย่างเดียวบ่ซื้อ
เออเออบ่ซื้อ เออมันจะฝันบ่ซื้อ
ฝันดีค่ะค่ะ
อืม
พ่อใหญ่เด้พ่อใหญ่ซื้อบ่
บ่พ่อใหญ่ก็บ่ซื้อ
มันก็ดีแท้
เออพ่อใหญ่ก็บ่ซื้อเลขนี่
อันหมดบ้านหลังนี้มีเกเดือนซื้อผู้เดียว
ผู้เดียวซื้อ
เพิ่นสิบ่ถืออยู่บ่
พ่อใหญ่เพิ่นฝันชุดนั้นก็41นี่แหละเพิ่นว่าเขามาบอกแล้วซื้อแล้วซื้อ 7,000ทื่อเที่ยแล้วเลยเท่าเลยบ่ซื้ออีกเลย
บ่แม่นแต่ปีกายนี่ติเราถือ
ปีกายปีก่อนนี่ผู้ใดเราซื้อ
เราเป็นคนบ่ซื้อเลขเนาะ
เราบ่ซื้อเลข บัดนี้ก็อันยายก็บ่แม่นมักซื้อเลขมีแต่มักฝันบอกลูกซื้อ
แปลกเนาะ
อืม
คนบ่มักเลขที่ว่ามักฝันเนาะ
อืมฝัน
ส่วนมากผู้มักซื้อเลขนี่บ่มักฝัน
บ่ฝันเด้ซื้อเลขนี่บ่ฝัน มันฝันตัวใดยายก็บ่ก็มีแต่บ่ให้ลูกฟัง
ฝันดีเด้นี่เอาเด็กน้อยมาให้นอนเคียงข้าง
จังว่าผู้เมียขึ้นฝันนี่มันนอนกอดเด็กน้อยจนอุ่นผู้เมียขึ้นมันเลยสิแจ้งแล้ว ขอดสิแจ้งที่ฝันอุ้มเอาเลยนี่
อุ้มมาเลย
คือฝันดีจังซั่นน่ะ
เด็กน้อยก็บ่ให้บ่หยัง
บ่ให้นอนนำกันกับแม่เลยเฮียงกันลองฟังกอดเอาเลย
ฝันดีให้เนาะพี่น้อง FC พิจารณาเด้อค่ะ คุณยายน้อยฝันว่าน้องชายตายแล้วเอาปลามาให้คนที่เพิ่นตายเนี่ยอายุ 54 ปีนะคะ เอาปลามาให้เอาไปส่งบ้านหลังพุ่นเป็นบ้านเลขที่ 49 นะคะ แล้วก็ฝันว่าคนเอาเด็กน้อยมาให้นอนเคียงข้างมันตี41กับ91นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
เออเดี๋ยวเบิ่ง
เลข3ตัวบ่มีเด้อค่ะ ตีได้แค่2ตัว
เออ
เด็กน้อยกับผู้เฒ่านอนเคียงกันก็ตีได้91กับ41
ก็แล้วแต่สิตีเอา
บ่เก้จะตีได้941บ่
เออ
ฟังพี่น้องเก้เดือนเพิ่นบอกว่าเลข3ตัวคนเอาเด็กน้อยมาให้ยายน้อยนอนเคียงข้างเพิ่นตี941นั่นนนทิยาจะเขียนตัวใหญ่
เด็กน้อยก็14
ๆเด็กน้อยก็1
เออมันยิ่ง4แหม
มันยิ่ง
ก็เลยตี941เบิ่งว่าเก้เดือนเพิ่นสิตีถือโตว่าพี่น้องเพิ่นตีเลข3โต941นะคะเฮามาลุ้นนำกันว่าจะถูก3โตบ่นะคะ เข้า2โตนี่ก็รู้แล้วนะคะเพิ่นตี941นะคะ อ่ะคุณยายน้อยร้อยล้านมีหน้าที่ฝัน ฝันอย่างเดียวไม่ซื้อนะคะฝันว่าเขาจะเอาเด็กน้อยมาให้ เป็นแค่เดือนตี3ตัว941น้องชายเอาปลามาให้อยู่บ้านเลขที่ปลาเต็มบ้านบ้านเลขที่49นะคะแหนกับเขากันคือเก่า
นั่นแหละ
ฝันดีด้วยนะ
ก็สิวางสั่นน้องไส้เอาปลามาให้แล้วก็ฝันว่าใส่มีแต่ขี่ไหม
อืม
อ้ายใส่ก็มีแต่กองขี่
ถ้ายายฝันแบบนี้เขาอันบ่
เข้ากันตามตำราขันมันย่ายซื้อเลขนี่ย่ายสิถือเลขเลย
เออฤทธิคนบ่คือกันเนาะ
ถือกันเลย
อืม
เออทางบ่ซื้อซื้อ
ก็ซื้อให้เกเดือนซื้อก็ได้ เกเดือนถือเกเดือนกับปันให้ใส่น้ำคือเก่า
นั่นแหละ
อ้าวให้ FC สวัสดีแนวทางของคุณยายน้อยนะคะ
โชคดีโลดทั้งเล็กเลย
วันแรกของปีให้โชคดีเด้อ
ปีใหม่ละปี68แล้วเห็นไหม
ปี6